สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันแล้วนะคะ แม่จ๋าที่ช่องแม่บีเอนจอยค่ะแม่ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่น้องแก้วรีวิวสินค้านะคะ คุณแม่จ๋างาน อี พี สามร้อยสิบหก ค่ะ เป็นงานผ้าสลาฟนะคะ คุณแม่จ๋าเรียบหรูดูดีมากๆเลย แม้ว่าแม่จะใส่ทำงานค่ะ ใส่ออกงานนะคะ คุณแม่จ๋าได้หมดทุกโอกาสเลยนะคะสำหรับงานตัวนี้ค่ะ คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้า อกจะอยู่ที่ สี่สิบหก นิ้ว ส่วนความยาว สามสิบ ค่ะแม่ สีพื้นๆนะคะ แม่จ๋าสวยเก๋น่ารักแบบนี้เลยไม่โฟกัสนะคะแม่อ่ะนี่นะคะ แม่จ๋าสวยเก๋น่ารักมากๆเลย คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้าด้วยนะคะ แม่ตัวนี้นะคะ สีแรกเลยค่ะ คุณแม่จ๋าราคาน่ารักมากหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท เดี๋ยวให้อ่าหนุ่มมาดูให้หน่อยพี่อ้อมนะคะ แม่จ๋าราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะแม่นะ สีที่มีนะคะ แม่จ๋าจะมีสีม่วงค่ะนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีม่วงนะคะแม่มันไม่โฟกัสนะอ่านี่สีม่วงน้องแก้วทาบกับกางเกงให้ดูค่ะแม่ ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีกรมค่ะนะคะ แม่จ๋าสีกรมนะนี่เลย สีกรมก็สวยนะคะ แม่จ๋าสีกรมเป็นสีที่เข้มๆสีที่ใส่แล้วพรางหุ่นมากๆนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีกรม รุ่นตัวยาวกันไปเลยค่ะ คุณแม่จ๋าต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีเขียว เขียวตัวนี้จะออกเป็นโทนเขียวขี้ม้าค่ะแม่นะคะ แม่จ๋าแม่ดูสิอ่าลายผ้าของเขาเขาจะมีเอกลักษณ์เป็นลายผ้าของเขาเองนะคะ คอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้า รุ่นแขนยาวปลายแขนนะคะ ติดกระดุมค่ะนะคะ ตัวนี้สีเขียวค่ะแม่ ต่อด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีส้ม สีส้มก็สวยเช่นกันใส่แล้วขับผิวมากๆเลยนะคะ แม่จ๋าสีส้มเนี่ยแม่เห็นไหมทาบกับงานกางเกงได้ทุกรุ่น ใส่เป็นแบบปล่อยก็ได้ ใส่เป็นแบบนะคะ แม่จ๋าทับในแบบนี้ก็สวย หรือว่าใครจะเอาใส่เป็นงานเสื้อคลุมก็เก๋ค่ะนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีส้มนะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ แม่จ๋าจะมีสีมะนาว สีมะนาวแซ่บมาก สีมะนาวว้าวมากจี๊ดมากค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ ตัวนี้สีมะนาวค่ะแม่นะคะ เดี๋ยวน้องแก้วทาบกับตัวให้ดูว่าสีนี้ใส่แล้วสวยขนาดไหนนะคะ แม่จ๋าตัวนี้สีมะนาวค่ะ แล้วก็ตัวที่น้องแก้วใส่นะคะ แม่จ๋าแม่แจ้งกับน้องแอดมินว่าสีครีมได้เลย สีครีมก็สวยมันก็ไม่ได้เชิงครีมเลยอะแม่นะคะ แม่จ๋าจะออกเป็นโทนสีครีมเข้มๆใส่แล้วคุมสะโพก ใส่ทับในก็สวย ใส่ปล่อยก็เก๋นะคะ แม่จ๋าใส่คุมก็ยิ่งเท่ไปเลย ราคาตัวละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเลยนะคะ แม่จ๋าช่องทางการสั่งซื้อค่ะ เบอร์โทรศัพท์ Line แอดนะคะ แม่จ๋ายกหูโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วแจ้งกับน้องแอดมินสนใจสินค้าที่น้องแก้วรีวิว อี พี สามร้อยสิบหก นะคะ แม่จ๋าแล้วก็ตามด้วยสี สีม่วง สีกรม สีเขียว สีครีมที่น้องแก้วใส่ สีส้ม แล้วก็สีมะนาวนะคะ แม่จ๋าร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง ฝากคุณแม่นะคะ ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ารับชมช่องคลิปของน้องแก้วตอนนี้นะคะ กดถูกใจค่ะ กด subscribe ให้กับน้องแก้วด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ